หนึ่งจุดแปด G หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี สองแสนมีทอน ไม่เคยแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ ตัว minor change แล้วนะครับ ไฟหน้าอยากไฟท้ายขาว ตัว G ได้แอร์อัตโนมัติ แอร์แบ็คคู่ และเบาะหนังด้วย สดผ่อนได้หมด ส่งรถถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศ ฝากระโปรงเดิมเดิมคานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมซ้ายขวาตะเข็บต่างๆ เดิมเดิมและย้ำอีกทีไม่เคยแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี วิ่งดีใช้ได้ ตัว minor change แล้วนะครับ เกียร์มี Tiptronic บวกลบ ราคาเบาๆ แต่แกะให้ดูแบบนี้ชัดๆ ไม่มีพลิกคว่ำตัดต่อ อย่างกริปนะครับ ส่ง หก ปี สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เงินสด หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท รถบ้านโลมาน้อยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับ ใช้คำว่าสภาพใหม่เกินปีได้อย่างเต็มปากเต็มคำ ย้ำนะครับ หนึ่งจุดแปด G Auto